เพราะตัวกิเลสทำให้เราเป็นอะไรคะ ทำให้ทุกข์แน่นอน ถ้าตัวกิเลสไม่ได้ทำให้ทุกข์ เราก็คงที่จะ ไม่เดินมรรค เดินตามทางที่ท่านให้มรรคาเพื่อ ละวางกิเลส ละนันทิละความเพลิน ปฏิบัติเพื่อให้เห็นโทษ มันมีคำว่าอัสสาทะกับ อาทินวะ ใช่ไหมคะ ถ้าเราเห็นรสอร่อยของกิเลส รับรู้แต่เรื่องของ ความอร่อย ความเพลิน อันนี้เราจะทุกข์ แต่เวลาเราเรียนรู้อริยสัจสี่เนี่ย ก็เพื่อที่ให้เราเห็นอาทินวะ คือเห็นโทษ เห็นโทษของกิเลสว่ามันทำให้เกิดทุกข์ ทุกข์ในอริยสัจสี่มันรวมหมดนะคะ ทั้งชอบ ทั้งไม่ชอบ ทั้งเฉยๆ สภาวะทุกข์คือเป็นสภาวะที่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป ไม่เที่ยง อนิจจังทุกขัง ไม่เป็น เราไม่เป็นของเรา ไม่เป็นตัว เป็นตัวตนของเราเนี่ยค่ะ คือสิ่งเหล่านี้คืออะไรที่เกิดแบบเนี้ย ท่านมองว่ามันไม่ได้ยั่งยืน มันไม่ได้มีคงทนตลอดไป เรียกว่าทุกข์ แต่ก็ใช่ว่าอย่างปุถุชนของเราอะไรก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์ มันยังรับไม่ได้อะก็จิตอนุสัยมันฝึกมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเลย ก็ต้องการความสุข ขณะที่ไปดื่มกินแฮงเอาท์กับเพื่อนมันสุขกว่าไง มันดูแบบนะ มากกว่า ขณะที่ไปเที่ยวเจอผู้ชายหล่อผู้หญิงสวย ปาร์ตี้มันรื่นเริงมันมีความสุขไง เราก็ขอสุขก่อนได้ไหม เราไม่เดี๋ยวเราค่อยไป ศึกษาเรื่องของความทุกข์ เราขอเลือกที่จะปฏิบัติเอาความสุขก่อน ส่วนใหญ่เราเข้าใจอย่างนั้นใช่ไหมคะ แต่ทุกข์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเหมารวมถึงสุขด้วย ท่านไม่ได้บอกว่าห้ามไม่ให้มีทุกข์มีสุขหรือห้ามนะ แต่ท่านกำลังบอกว่าทั้งหมดคำว่ากองทุกข์คืออะไร กองทุกข์ของท่านเนี่ยคือการที่มันเกิด แล้วมันตั้งแล้วมันก็มีความดับอยู่ในนั้น มันไม่คงทนสภาพเดิมเนี่ยเรียกว่าทุกข์ทั้งหมด แต่เราตอนแรกดิฉันเคยเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เราอ่ะแบบ มาแล้วไว้ก่อนขอปรับทุกข์เป็นสุข เพราะฉะนั้นจึงมีศาสตร์มากมายในโลกใบนี้ที่ เป็นไงคะ มีโค้ช มีการฮีลเพื่อให้เกิดความสุขก่อน ขั้นพื้นฐานเพราะเราไม่เข้าใจเรื่องอริยสัจสี่ อริยสัจสี่เป็นธรรม ลึกซึ้งมากนะคะ แล้วเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วที่เรามีสภาวะ ที่ท่านบอกเนี่ยว่ามีทุกข์ มีเหตุแห่งการเกิดทุกข์ มีความดับทุกข์ และก็ ท่านบอกทางไว้เพื่อให้พ้นทุกข์ด้วย ส่วนใหญ่แรกๆเป็นไง เราก็จะรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าพูดแต่ถูก แล้วก็อยากสุข ก็ยังอยากมีความรักอ่ะ เพราะว่ายังตัดไม่ได้ ท่านไม่ได้บอกว่าห้ามมีนะ เพราะถ้าศึกษาลึกซึ้งจริงสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปอยู่ตลอด ถ้าเรามีขันธ์ห้าขันธ์เนี่ยมันมีอยู่อย่างนั้น